สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับแล้วก็วิถีเรียบง่ายครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เรามาพบกันที่คือเดิมพี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ เรามาที่ศาลปู่ขาวนะครับพี่น้องครับวัดวัดป่านบ้านเนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ เราจะมาตามลาวข้ามโขงนะครับพี่น้องตามลาวข้ามโขงวันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ค่ะ
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับแสงทองบัวลอยสวัสดีครับแสงทองบัวลอยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านกับวิถีเรียบง่ายเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เฮากลับมาอยู่ที่อ่าลานพ่อปู่ปู่ขาวเนาะ
ครับศาลปู่ขาว
ค่ะ อยู่ที่วัดป่าบ้านพะเนานะคะตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะวันนี้กาสิมาขอโชคขอลาภจุดธูปลาวพัฒนาเนาะค่ะให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะพี่น้องคะค่ะเดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ
ครับ ก่อนพี่น้องที่เขาไปชมคลิปก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ค่ะ ค่ะ
ให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ฟังคลิปไม่จบเนาะครับเนาะ
ครับผมเรา
แม่นค่ะสิได้ตัวเลขเด็ดๆตัวเด็ดๆเนาะ
ครับเพราะว่าที่
ครับ
ค่ะ
ศาลปู่ขาวนี่ เคยให้มาแล้วหลายงวด
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ขึ้นซื้อหรือน้ำ
แม่นค่ะ
วันนี้เราจะมาขอตัวเลขขอโชค
ค่ะ
จุดธูปมงคลเสียงทายไปฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
ครับพี่น้องครับตามแสงทองพารวยไปเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะตามมาเลยค่ะ อืม ปู่ขาวนี่ลูกก็ได้น้ำแดงน้ำเปล่ามาถวายปู่เนาะ อันนี้บอก เอาอย่างนี้
ครับพี่น้องครับ ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับแสงทองพารวยครับพี่น้องครับ เพื่อจะมาขอโชค สำหรับคำโค้งนะครับพี่น้องครับยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดก่อนๆเนาะ แสงทองพารวยมาจุดธูปได้ศูนย์ศูนย์เก้าครับพี่น้องครับ แต่ว่าออกเก่าๆครับพี่น้องครับ ถือว่าเฉียดไปนิดนึงแต่มื้อนี้จะมาขอตรงๆเลย ครับพี่น้องครับ อ่าครับหนุนไปด้วยกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรประนำกันเนาะค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่ขาวแปดศอก ขอให้ปู่ขาวเปิดโชคเปิดลาภ เปิดการเงินการงาน ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เขาเขามารับชมคลิปนี้ ก็ขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆไปนะกันเนาะค่ะสาธุ
วันนั้นแสงทองจุดธูปจุดเทียน สองเหลี่ยมกับพี่น้องครับแต่ว่า
สิบสามเนาะ
ติดสามเหลี่ยมกับพี่น้องครับ
<laughs>
เกือบแตกสามตัวพี่น้อง
แม่น
ขาดไปนิดเดียวเนาะ มื้อนี้ปู่ก็จะให้
ตามตัวตรงๆ
เออให้สามตัวตรงๆเด้อ เดี๋ยวนำผลไม้ผลไม้รากไม้มาถวายเนาะ
แม่น
ขอให้เขาสามตัวตรงๆเพื่อ เอาไปฝาก เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับ พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันครับ
สาธุสาธุสาธุ มีลูกมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ขาวแปดศอกนะคะขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้แตกสามตัวตรงๆลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบารมีปู่ช่วยดลจิตดลใจเนาะค่ะให้แตกสามตัวตรงๆให้เฮงๆปังๆให้เลขสามตัวอยู่ในธูปนี้ชัดเจนเนาะค่ะสาธุ
ให้แตกสามตัวสองตัวเหมือนที่ผ่านผ่านมาผ่านมาเนาะ
ค่ะ
นี่ที่ ขึ้นซื้อหรือซ่า นะครับพี่น้องครับ เป็นยังไงแสงทองพารวยวันนี้
วันนี้ปู่ขาวจะให้สามตัวนะคะ
โอ้
ปู่ขาวจะให้แตกสามตัวตรงๆแล้วค่ะมื้ออื่น พี่น้องเตรียมจับเงินหมื่นเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะก็บารมีปู่แล้วเนาะ ปู่มันก็สิเขาซอยเหลือ เอฟ ซี นะคะพี่น้องทุกคนแหละเพิ่นเขามารับชมนะคะเปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่นเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใส่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะขอบุญบารมีปู่ขาวแปดสองเนาะค่ะที่เพิ่น ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานอยู่นะคะทุกทั่วโลกอะเนาะ
ทั่วโลกทั่วประเทศไทย
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องครับขอให้เฮงๆปังๆไปด้วยกัน
ค่ะเดี๋ยวเราหารอลุ้นเลขธูปกันกันเนาะค่ะมื้ออื่น ใกล้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วที่แล้ว งวดที่แล้วยังต้องไม่ได้มาขอเนาะ
งวดที่แล้ว
งวดวันที่ยี่สิบเอ็ด
งวดวันที่มื้อเนี่ยศูนย์ศูนย์ เออไม่ใช่ไม่ได้มาขอไม่ได้มาจุดงวดหนึ่งเว้นงวดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ งวดนี้แหละจะแตกสามตัว
ทำตัวตรงๆเนาะ
ค่ะ
โอเคครับติดตามไปด้วยกันครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันแสงทองพารวยบอกว่าเป็นอะไร
หก
สาม อ่าพี่น้องเขาลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
สามตัวชัดๆด้วยค่ะปู
สามตัวชัดๆแล้วตรงๆด้วยเนาะ
ค่ะ บ่อยากกินข้าวละซองบ่
วันนี้แสงทองพารวยก็ได้น้ำแดงน้ำเปล่าเนาะมาถวายปู่
ค่ะ
เพื่อจะได้มีแห้ง
แมน
ไปขามไปขามโค้ง เนาะได้มีแห้งไปขามโค้ง ไปเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับ คือโอ้หกจริงๆ โอ้งาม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 พี่น้อง โอ้ให้สามตัวตรงๆแน่งวันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นที่เจ็บก็ที่ปวดแห้ง <laughs> ห้องแห้งเลย
โอ้ โห หกแล้วนะครับหกแล้ว
ตัวแรกหกเนาะ
ตัวแรก โอ ให้หกเลขหกครับพี่น้องครับโอให้เลขหก
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
ยังไม่ได้อ่านเลย
อย่าลืมกระดกหัวเนาะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน อันนี้เราก็เฮ็ดเป็นแค่แนวทางเนาะให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะ
ครับผมเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเนาะโปรดใช้พิจารณาในการรับชม
ถือบ่ถือ พี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อ
แม่นค่ะ
เฮาเอง
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ก็บ่ว่าเลขสิออกตัวใดได้พี่น้อง
ค่ะ
แต่เราก็มาขอในผู้ที่เพิ่นหูทิพย์ตาทิพย์
แม่นค่ะเพิ่น
ผู้ที่นี่คือ
รู้แจ้งเห็นจริงเนาะ
ผู้ที่เห็นจริง
อืม
ครับพี่น้องครับเขาอย่าว่ากัน
เฮาก็มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่
ครับเพื่อไปฝาก เอฟ ซี เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับส่วนตัวที่สองไปด้วยกัน
ตัวที่สองมาไหนครับ
มากเลยยัง
คิดเรา
เอา
มากเลยยัง
คนคนจุดมา
คิดว่าหนึ่งไหม
คนจุดมากเลยครับ
ไม่มีเลขมากเลย
ในตัวเลขใน ทางที่เขาเขามีบ่ เปิดดู
ฮะ
ยังเหลือบ่
เอียง
ไม่ถาด
อะไร
ตัวเลขที่ตัวแดงๆนะ นี่ดาบขาดเปิดดูยังยังมีบ่
ยังนี่ดิ
อืม โอ้มัน ปูให้แบบชัดเจนแบบ ไปแบบเรื่อยๆครับพี่น้อง
ใจเย็
แบบใจเย็นๆเก็บแบบบ่ใจร้อนเลยครับพี่น้องครับวันนี้
นๆ
ที่ว่าปูให้แบบใจเย็นๆเลย แบบดิ้นๆ
แม่นให้เน้นๆเนื้อเนื้อ
ครับบรรยากาศเงียบสงบดีมากๆเลยครับพี่น้องครับ
เย็นนะไม่ร้อนเนาะ
วันนี้ เย็นสบายเหมือนฝนจะตก
อืม ก่อนจะเข้ามาเนี่ยร้อนร้อน เนาะ พอมาหาปู่แล้วเย็นสบายเลย
ให้สามตัวแตกมั้งนี่
อืม
หกอะไรเนาะ
หกสี่ เจ้ามั่งยังสัน
วันศุกร์ส่วนมากหกจะมาหกกับเก้าเราจะมา
หก อะไรหกหนึ่งโอ้หกสี่จริงๆก็ครับ
แม่นบ่
อืม
หนึ่งก็สี่เนาะ
อืม
เพราะว่า ปูตรง นั่นคือคอละซองเนาะ
แม่น
ยินว่า ปูสอบคอละซอง
ปู่สอบเขาละซอง
หวานลอดช่อง
แม่น
พี่น้องครับ
มาถวายปู่
โอ้มือจะเป็น ไฟแบบเย็นๆเลยพี่น้อง อาจจะเป็นหนึ่งเนาะ โอ้งามเลยพี่น้องถ้าเป็นหนึ่ง วิธีเรื่องไง สองสี่เก้า
อืม
เรียกหน้าประตูเนาะ
อืม
อืม
วันนั้นที่ เสียงทองพารวยมา
อืม
ในเรียกใน ทางเข้าประตูสองสี่เก้าเลย
เนาะสองสี่ที่มันออกสองสี่นะ
แต่น่าจะเอาก็เออน่าจะเอาเข้ามาตัวเดียว
อืม
อืม หนึ่งไหม
หนึ่งเนาะ
เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
แต่รู้สึกว่าไม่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 ซาเนาะ
ใจเย็นเนาะ
เราเสียหายแบบเน้นๆเลยในผมคิดว่า
อืม ลูกหลานบ่ได้มารบกวนเด้อค่ะ เนาะ ลูกหลานบ่ได้มารบกวนลูกหลานมาพึ่งบารมีปู่
ครับ <coughs> เขา ที่เป็นหน่วยคือแต่ก่อนเลยเนาะ
อืม ให้เขาซาเขาลือเนาะ
แม่น ณตอนนี้พี่น้องเขามาขามาไหวบ่ขาดสายเนาะ
แม่นค่ะ
<coughs> โอ้ยตัวเลขเนาะใหญ่แล้วก็ชัดเจน
อืม
โอ้เพิ่นให้แบบชัดเจนเลย ตัวแดงจึงครึ่งนะครับพี่น้องครับ รวยรวย
อืมใช่
อืม ตัวแดงจึ้งครึ่งเลย
อืม
ตรงที่รวยรวยจะเป็นตัวไหนครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกัน ตัวสุดท้ายปูเพิ่นอยากสิเล็งแหน่จังหน่อย
อืมสี่ดี
แม่นบ่ล่ะ
วันนี้ได้หัวมัน
อืม มาสี่กับหนึ่งเหรอ
มันเบิ่นอีกบ่
หนึ่งหนึ่งหกบอกไปแล้วตัว
เอาอีกได้
แม่นออกไปแล้วเนาะเสียดายดิ
นี่มันเอาหกหนึ่งหนึ่งดิ
จำเป็นสี่หกหนึ่งสี่
เออยังหกหนึ่งสี่ยังวะ
คนนี้คือโปเชเลยนะ
อืม
โอ้
เจปัสเอดี
<laughs>
อืมสี่ สี่กับหนึ่งเลย
มันเป็นอย่างไร
หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นหนึ่งอีกหนึ่งอีกเดียว
โมเมนดอก หนึ่ง
หนึ่งนั่น
โมเมน
โมเมนจังใด หนึ่งค่ะๆกันนั่น หกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่ง
เลขสวยนะหกหนึ่งหนึ่งนะ
มันออกไปแล้วเนาะ
ออกไปแล้วมันออกหนึ่งหนึ่งหก แล้วนี่มันจะออกหกหนึ่งหนึ่ง
บ่
เออ หรือหกหนึ่งหก หกหนึ่งหนึ่งนี่แหละ เลขไม่เยอะตัวเนาะ
บนจังหวัดเลยมั้ง อืม
โอ้มันเริ่มไหม้แล้วเนี่ยไหม้เร็วเลยตอนนี้ ตัวสุดท้ายนั่น
หนึ่งหัวหัวยาวอยู่ตัวนี้ นี่ไม่ใช่หนึ่งนะ ไม่ใช่หนึ่งคิดว่า
หนึ่ง
โมเมน เห็นบ่ เต็มลำ
หนึ่ง
คือบอก <laughs> หมด ออกเรื่องมือนั้นได้เนาะ
จับเมื่อกี้
โอ้ครับเดี๋ยวไปได้น้องตัวนี้ หกหนึ่งหนึ่งครับพี่น้องครับ
อืม หกหนึ่งหนึ่ง
อาจจะบหลายตัวดีเนาะ
แมน เลขสวยนี่หกหนึ่งหนึ่งนี่ มากอยู่เด้
อืม
หนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ออกนานแล้วนะ หกหนึ่งหนึ่ง หรือเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะ
แมน อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวให้แสงทองพารวย สรุปให้ครับ เอฟ ซี ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ สรุปคือหกหนึ่งหนึ่งแล้วล่ะ ครับพี่น้องครับหลังจากแสงทองจุดธูปมงคลขอปู่ขาวนะครับพี่น้องครับเรียบร้อยให้ตัวใดเนี่ยให้ แสงทองพารวยอธิบายออกสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับเชิญครับผม
ค่ะนี่เฮาก็จะมาสรุปตัวเลขเนาะค่ะที่เฮาจุดธูปขอโชคขอลาภปู่ขาวแปดสองได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาจุดธูปได้ก็ได้หกหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะอ่าเฮาก็กลับหัวเอาเนาะค่ะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะเก้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องมากพี่น้องก็จัดเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคปค่ะแคป แคปพร้อม
พี่น้องครับยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ
ค่ะ
จุดธูปมงคลได้หกหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หกหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับพี่น้องครับแล้วหกกับตัวเป็นเป็นเก่าเป็นเลยเก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้า ค่ะ
เก้าเจ็ดโอ้เก้าหนึ่ง
เลข ค่ะ
หนึ่งเป็นเจ็ดได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ
เก้าเจ็ดหกเจ็ดก็ได้
เนาะแต่ว่าพี่น้องไปทางไหนก็ได้เนาะ
หรือเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ค่ะกับพี่น้องมากพี่น้องกระจัดเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบกันบ่เนาะค่ะลาวพัฒนามื้ออื่นเนาะค่ะ
ครับ
ขอโชคขอลาภปู่ขาว ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ เฮงรวยๆไปในกันเนาะค่ะ
แสงทองมักแสงทองมักตัวใด
มากหกหนึ่งค่ะ
มักหกหนึ่งเนาะ
ค่ะ
โอ้วงกลมเลยนะได้ไหม วงกลมเลย
วงกลมเลยเนาะ
โอ้
แสงทองพารวยชอบหกหนึ่งนะคะพี่น้องคะ
หกหนึ่งนะครับพี่น้องเนี่ย
ค่ะแคปค่ะแค
แคบแคบเลยครับพี่น้องครับเลื่อนมานี่หน่อย
ป
โอเคเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาอีกกลางๆเลื่อนมาฝั่งนี้อีก โอเคเห็นชัดเจนมาทางนั้น
วิธีเรียบง่ายเห็นไหมคะ
ให้พอ เอฟ ซี นะครับแสงทองพารวยครับให้พอ
ค่ะ
เอฟ ซี หน่อย
ค่ะ ท้ายนี้แสงทองพารวยกับว่ามีหยังเนาะค่ะขอบุญบารมีปู่ขาวแปดสองนะคะดลบันดาลให้กับพี่น้องนะคะได้ปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะขอให้เฮงขอให้รวยเนาะค่ะเดินทางไปไสมาไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงเนาะค่ะพี่น้องคะขอให้เฮงเฮงรวยๆจับเงินหมื่นเงินแสนเนาะค่ะมื้ออื่นลาวพัฒนาสามตัวตรงๆนะคะพี่น้องคะเฮงเฮงรวยๆค่ะ แล้วก็แสงทองพารวยไม่หยังนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel กับวิถีเรียบง่ายเนาะค่ะพี่น้องคะก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี กับบ่มีช่อง นี่เนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดอ่าเป็นแนวทางเนาะค่ะให้กับพี่น้องเอฟ
โปรดใช้วิจารณญาณ
ซีโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง ค่ะ ขอให้เฮงขอให้ปังค่ะ
ครับที่ที่เจ้าบ้านและวิธีเรียกใหม่ก็ต้องขอขอบคุณแสงทองพารวย
ค่ะ
ครับที่มาหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี
ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขอขอบคุณบุญในไลน์นะครับพี่น้องครับ เอาผมเฮ็ดทำโอเคเป็นแนวทางเนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้องมักพี่น้องก็จัด
ค่ะบ่มักก็เลื่อนผ่านนะคะ
คลิปตัวนี้เลื่อนผ่านพี่น้องไปเห็นกด กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อ
เป็นสะพานบุญเนาะ
เป็นสะพานให้ผู้อื่นได้
ค่ะ
ท่านอื่นได้เห็นนำเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมมันเป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ไว้สมิสกรขอขอบคุณดีที่หลายๆแต่เสียงต้องมาด้วยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ